สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพังหางดีนะคะ เรามาดูมิ่งป่วน โอ้ยตื่นรถตื่นรถ ว้าย โอ้ย คักแน่แท้เนาะ ย่านนี่หยังย่านคักย่านแน่แท้ ความซ่าของเด็ก ความซ่าของเด็ก ซ่าจนไม่มีหม่องอยู่ <laughs> เบย เอ้า ตื่นแห้งบัดนี้เห็นบ่ ย่านบ่รถ เสียงรถย่านบ่ อย่าป่วนแห้งหลายบัดนี้ โอ้ยแม่เพิ่นก็ ล้นเหมือนและล่ะคือหาง พุ่น ปั๊บปั๊บปั๊บเลยแม่น่ะ ขั้นติเอาเกาแห้งมิ่งเอาถูถู ถูแห้งเออนั่น ถูแห้งๆเบิ้งเออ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 มาหยังมาหยัง สิไปไส มิ่ง มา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  เร็ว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 ปะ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  หุ่นไปแล้วเร็วอีแม่ไปแล้วหุ่น หุ่น เอาเอาเอา ดึงเคีย ดึงเคีย เอาดึงกินดึงกินเออ อยากกินไปแปลกๆหลายๆอย่างตัวเนาะ อีหยังสิหูดีซ้ำสร้างโอ้ยสร้างแม่ หากินได้ทุกอย่างทุกแนว เอาคุณ น้ำก้นพ่อใหญ่พริกไวๆแล้วคุณ เอา <laughs> โอ้ย หอบเลย ย่านผู้ใดได้กินน้ำบุนี่ ลูกชายเพิ่นกินบ่ทันได้ดอก โอ้โห คุณอาหารของผม อาหารของผมครับ คันแห้ง ต้นไม้ก็บ่ ล่มมาหานี่สิยังอีกซ้ำบ่นี่ <laughs> โอ้ยมิ่งเอ้ยมิ่ง หัวเขารอดบ่ได้ก็บ่ต้องรอด แล่นรอดตั้งแต่ท้องเขาตัวเนาะ กวนแห้งกวนเขาแห้ง นะ ไปใส่มิ่ง บ่ไปบ่ไปเด้อ บ่ไปบ่ไป คุณ แล้วแต่เอาไปก็เอาไปตัวเนาะ ถามเขาเบิ่งเขาเท่าขั้นไปนั่น
ถามเบิ่ง
เศร้าขั้นไป น้อย หางดีเศร้าขั้นไป โอ้ยังได้ถูได้อยู่อีพ่อยังขั้นอยู่เห็นบ่คุณ คุณ
ถูไปเลย อวยทางนั้นอวยทางนี้
ยังขั้นอยู่ยังขั้นอยู่ คือเจ้านั่นล่ะคันเจ้าขั้นเจ้าเก๋าบ่ถือเจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าพ่อตายพุ่นเด้ล่ะ คันเก๋าถือแล้วโอ้มีแห้งแท้น้อมีแห้งแท้น้อเพิ่นว่าเด้ล่ะ ยืนปานเลข4แท้4หยัง4 5
4บ่มีดอก4บ่จ้างก็บ่มี
หอบไปย่านตั้งแต่ลูกกินมันกินบ่ได้ดอกลูกนั่นมันกัดยังบ่ทันได้ ต้องหอบดอกเฝ้ากินเลยเจ้าของอ่ะนะมาหอบไว้มันเสียเวลาอยู่ โอนไปเล่นโซ
เป็นแรง ปักแรงปักแรงอยู่
คันเอาไป ไว้โคกสนามบินคือสิคักเนาะเจ้าสินำหาเห็นบ่
ถอย
โอ้ยตีอันขาดหมดแล้วหาง
ถอย ถอย เก็บเอา เก็บ
โอ้ยเอาเตะเอามิ่งเตะมิ่งเออนั่นเตะเออ
นั่น
มิ่ง ไปใส่มิ่ง ไปหาไอ้ทองเพชรบ่ฮะ อาจิไปหาไอ้ทองเพชรบ่ ไอ้ทองเพชรอยู่ไสวะ โอ้ชมป่า ชมป่าแล้วชมป่าแล้ว เจ็บเห็ดบ่ ผมหาเจ็บเห็ดครับ โอ้ยเอาเออ เออหักแท้ละ คือสิบ่ใหญ่ดอกเด้อต้นนี้ต้นบักแต่ต้นนี้ <laughs> ไปใส่ หื พุ่น พุ่น เอาบุกปลาเข้าไปบุกเข้าไปเออนะ อุ้ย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  มิ่งสิมาหยังมิ่ง มิ่ง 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 ไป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 เออเออ พุ่นพุ่นพุ่น <coughs> โอ้ยเขาป่า เขาป่าเขาป่า ไป พุ่น พุ่น โอ้ยแม่เล่นดินล่ะอุ้ยอุ้ย ศูนย์แห้งแท้ เออ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ ให้แม่พังหางดี1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ